สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห เป็นไงคะนะคะ ตอนนี้เดียก็อยู่ที่ไร่มันสำปะหลังค่ะ ที่บ้านใหม่ทรายมูลตำบลวังนกแอ่น ก็อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โหดูสิคะ ทุกคนค่ะ กว่าจะเดินเข้ามาได้เนี่ยนะดูภาพเป็นโน่นจากทางเข้าทางนู้นนั้นเราต้องแหวกต้นมันสำปะหลังเข้ามา เพราะว่ามันแตกใบแตกกิ่งก้านเนี่ย กว่าจะแหวกเข้ามาถึงจุดนี้ได้นี่คือต้องบอกเลยว่ายากมากนะคะ ปลูกอย่างไรนะคะอายุของเขาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ค่ะอจดอาจารย์เดียนะคะ ก็มาอยู่กับเจ้าของไร่มันสำปะหลังแล้วนะคะ แต่ละต้นนี่คือแบบว่างอกงามแบบว่าเจริญเติบโตสวยงามมากๆเลยค่ะ เดียมานี่คือเดียจะเห็นสองฝากฝั่งนี่คือจะเป็นมันสำปะหลังหมดเลยทำไมที่นี่เขาปลูกมันสำปะหลังกันนะ
เพราะเขาปลูกกันมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม
อืม
พอเมื่อก่อนนี้ก็ใช้ปุ๋ยเพื่อปุ๋ยเคมี
จ้ะ
พอมาปุ๋ยเคมีมันแพงเราก็สู้ไม่ไหว ก็เลยต้องมาใช้ปุ๋ยทางใบทางน้ำ
อืม อืม เดียอยากรู้ว่าตอนนั้นที่เราใช้ปุ๋ยเนี่ยผลผลิตเราเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ได้ถึงมากถึงขนาดนี้นะ มาปีนี้พอใช้ปุ๋ยทางใบมันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม จะสังเกตยังไงอะคะว่าเฮ้ย มันดี
เราต้องดูที่ใบ
อืม
และที่ลำต้นของมัน
ค่ะ
ถ้าหากว่ามันได้กินปุ๋ยสมบูรณ์ ข้อตามันจะถี่
อืม
ตามันเนี่ยมันจะถี่
ค่ะ
ถ้ามันไม่ค่อยได้ปุ๋ยทางใบหรือทางดินเนี่ยนะ มันจะข้อห่างเหมือนห่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นแสดงว่ามันไม่สมบูรณ์ละ
มันไม่สมบูรณ์
อ๋อก็คือมันก็คือหัวจะเล็ก
แล้ว มันไอใบมันนะจะไม่มันจะไม่ตกมันเป็นสีเขียวแบบนี้
อ๋อ
มันจะออกสีเหลืองๆ
อืม
จ้ะ
เราใช้ปุ๋ยเนี่ย สามารถประมาณการได้ไหมคะว่าค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเหรอ เมื่อปีที่แล้วโน้นนะที่ทำ15 ไร่เนี่ยต้องใช้ปุ๋ยประมาณ13
อืม
ลูก
13ลูก
13 ลูก
ลูกละ
1,700
โอ้โหเราใช้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะปุ๋ย
14-15 ถุงนั่นแหละ
15ถุง15ถุงกับพื้นที่เท่าไหร่อะคะ
พื้นที่17 ไร่
17ไร่โอ้โห แล้วเราต้องฉีดกี่รอบ
ไม่ขีดเลยเราใส่กระดินไปอย่างนี้
อ๋อเราใส่กระดินไปเลย
ขั้นแรกเราหว่านปุ๋ยรองพื้นไปก่อน
อ่า จ้ะ
ก่อนที่เราจะยกร่องเสียบมันนะ
ค่ะ
พอมันเรา แตกตามาแตกร่างมาปุ๊บมันก็จะได้กินปุ๋ยตรงนั้น
อืม
4-5 เดือนเราก็ใส่เร่งแป้งเร่งหัวเร่งหัวให้หัวมันใหญ่ให้แป้งมันดี
อื
2 ครั้ง
ม ค่ะ
2 ครั้ง15 ลูกต่อปีเกือ
ก็ 1,700นี่ก็
บ 20,000 15 ลูก
อ๋อ ดิฉันมากับเครื่องคิดเลขแล้วค่ะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะคิดให้ดูเลยค่ะ ว่า1,700เนาะ
จ้า
1,700ใช้ทั้งหมด15ลูกถูกไหมคะ
จ้า จ้า
1,700คูณ15ค่ะ 25,500 บาทค่ะ อี25,000ที่จ่ายเนี่ยคือแค่ปุ๋ยเหรอคะเรา
ก็แค่ปุ๋ย
มีอะไรอีกไหมที่เราต้องใช้อะค่าใช้จ่ายอะ
เราไถหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ไร่ละ250ครั้งที่สองเราก็ยกร่องนี่อีกไร่ละ300เป็นเท่าไหร่ 15 ไร่
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ดิฉันแบบว่าจบในเรื่องของการบัญชีมาด้วยนะคะและไร่ละ250
250ไถร่อง
ค่าไถ คูณ15ไร่
15 ไร่
คูณ15 3,750แล้วก็ยกล่องอีกเท่าไหร่
ไร่ละ300
ไร่ละ300
15 ไร่
คูณ15ไร่ 4,500 บวกกับเมื่อกี้ 3,750
เอาค่าลูกจ้างเสียบอีก15 คน
โอ้โห อันนี้คือ 8,250 นะคะค่าขุด
ค่าขุดอีก
นะคะค่าขุดอีกเท่าไหร่
ไร่ละ300ค่าจ้างรถคนรถขุดอะรถไถใหญ่อะ
แล้วก็ลูกจ้างเท่าไหร่
ลูกจ้างอีกวันละ300ปากันไปเท่าไหร่
กี่คน กี่คน
ไม่รู้แล้วแต่จะ5 คน 10 คนอะไรก็แล้วแต่
โอ้โหตีซะถ้าขนาดนี้ก็น่าจะ10 คนเนาะ
ประมาณ10 คน
11,000อันนี้คือ
แล้วทำวันเดียวมันก็ไม่เสร็จนะ
เห็นไหม
อย่างน้อยๆ3 วัน กว่าเราจะได้ผลผลิตแห้งขึ้นมารายจ่ายเราก็เยอะ
อ๋อ อืม อืม
แต่พอคือว่าใช้ตัวนี้ปุ๊บ เราก็ทุ่นเอาค่าปุ๋ยนะมาเป็นค่าลูกจ้างได้
เฮ้ย แล้วตอนนั้นที่เราใช้ปุ๋ยอะปุ๋ยเคมีอะค่ะหัวมันคือน้ำหนักเราได้ประมาณเท่าไหร่คะน้ำหนักที่เราแบบไปขายประมาณเท่าไหร่
มันก็อยู่ได้ มันจะได้ไม่เสมอกันนะ
ค่ะ
7 ไร่มันได้แค่18 ตัน ใช้ตัวนี้ประหยัดเงิน
เออ
เยอะเลย
ค่ะ
เพราะตัวนี้ชุดใหญ่ตัวนี้มันจะมีอยู่2 กล่อง มันแค่ 1,400 กว่าบาทเราขีดได้ถึง2
อืม
ครั้ง แล้วสู่สองเราก็เร่งหัวเร่งแป้งได้ พอดินฝนเผื่อฝนตกมาอย่างเมื่อปีที่ปลูกมานะที่คุณหนุ่มมาใช่ไหมนั่นแหละฝนตกพอดีเลย
อืม ค่ะ
ตอนนั้นมันก็พอแตกรากไปปุ๊บมันก็ได้กินปุ๋ยกับดินเลยไง
อืม
พอเราขีดตัวนี้ไปมันก็โอเคเลย มันก็กิ่งงามขึ้นมา
อืม
เนี่ยเหมือนเจ้านี้เนี่ย
อย่างเจ้านี้
เจ้านี้บอกมาถึงโวยวายใส่เราใหญ่เลย
เขาก็พอใจ
แกไปเอายาอะไรมาขีดมันแกไม่เหี่ยวของฉันเป็นไรจะหมดไร่แล้วเนี่ย
อ่า
บอกอยากรู้มาดูของฉันเนี่ย
<chuckles> อ๋อหมายถึงว่าเขาเห็น
เขา
พี่ๆ
ใช่ใช่
เห็นแล้วเพราะแปลงมันติด
ใช้
เขาขับรถมองเห็นเอ๊ะ
กันไง
อ๋อ
ทำไม พุ่งไว
โอ้เขาก็เลยมาถาม
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะ
เขาก็เลยมาเอา
อ่า
เบื้องต้น
ตัวนี้ไปฉีด
<laughs> อ๋อเพราะว่าของเขานี่คือแบบ
มันจะไปแล้วไง
เออ
ฝนก็ไม่ตก
เออ
ยาก็ไม่ปุ๋ยก็ไม่ได้ขีดเนี่ย
อ่า
พอมาอีกทีนึงเอ้าพี่มันไม่โตทันกันเลยล่ะว่าอ้าวก็ของมันดีไง
เออเอ อย่า โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
เพราะว่า
สารภาวนายเนี่ยค่ะที่ใช้อยู่เราใช้ยังไงมั่ง
กล่องนึงมันมีอยู่5 ซอง
อ่า
เราก็เปิดใส่กระปุกไว้เลย แล้วเอาช้อนโยเกิร์ตนั่นแหละตัก1 ช้อนใส่ต่อน้ำ10
เออ
ลิตร
เออ
แล้วก็เอาตัวนี้กลัวมันไม่มั่นใจ ตัวนี้ใส่เข้าไป
เออ
มันเป็นที่ที่จับใบ เราขีดอยู่ได้นาน
อืม อืม
ถึงฝนตกมาเราก็ไม่ต้องกลัว เพราะเราใช้ตัวนี้ไปแล้ว
ค่ะส่วนหนึ่งของเรา
ใช้ตอนมันได้1 เดือน
จ้ะอ๋อ
จนถึง3 เดือน ตอนนี้พอเราใช้ตัวนี้เสร็จ
อ๋อ
เรามันเราโตแล้ว
จ้ะ
เราเริ่มมีใบถึง10 ใบแล้ว เราก็ใช้สูตร2
ค่ะ อ
เร่งหัวเร่
ืม
งต้นเร่งใบให้มันสูงให้มันรับอากาศที่มันได้กินอากาศไวๆ
อืม อืม แล้วเวลาเราฉีดที่
เราขีดไปกับต้นเลยไม่ต้องกลัว
รากเลยไหมคะ
เพราะ เราใช้เครื่องขีดอะมันก็ไปกับพื้นดินมัน
อืม
ปุ๋ยมันก็อยู่กับดินใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้มันไปถูกต้นมันมันก็ซึมลงไปหาหัวหา
อื
รากมันข้างล่างมันก็ขยาย
ม โอ้โห
ออกมา
กลัวไหมตอนแรกอ่ะ
กลัว
เออ
แบบเหมือนของทั่วไปอ่ะ
ไม่ลองไม่รู้
ค่ะ
ก็ทดลองเลยทดลองก็ฉีดเลยโอ้โห7 วันนั่นแหละพุ่งปราดเลย
เออเออ แต่เห็นอย่างนี้แล้วเราชื่นใจไหม
ก็ชื่นใจฮะคือมันสดมันเขียวจริงๆ
อืมนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนค่ะดังนั้นเราอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะเราจะพบทางสว่างที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นค่ะแล้วเดี๋ยวพี่เลือง
ครับผม
จะพาไปอีก
อีกส่วนหนึ่งครับ
ไร่หนึ่งเนาะ
เป็นไร่ของน้องชาย
ไร่ของน้องชายนะคะ
ผมเองนี่แหละแนะนำเขาเอาถึงที่เลยฮะ
เออ
เดี๋ยวไปดูผลงานของผมที่จ่ายยาไปกับคุณหนุ่มนะครับ
จ้ะ
ครับ
นะคะโอเคไปค่ะ
ครับ ครับ
ทุกคนค่ะตอนนี้เดียก็มาอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังและด้านหลังโอ้โห งามมากๆเลยค่ะทุกคนและ คนที่ยืนอยู่ข้างๆเดียวนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยจ้ะมองกล้องหน่อยจ้ะ
ชื่อถุงเงินบุญกระจ่าง
ตอนแรกที่เราไม่ได้ใช้สารภาวนายอ่ะพี่ใช้อะไรอยู่
ก็ใช้แบบทั่วไปใส่ปุ๋ยเม็ดมั่งอะไรมั่งแต่มันเที่ยวแรกเราฉีดมันก็ดีสวยดีโตไว
พื้นที่ของพี่เท่าไหร่อะคะที่ปลูก
ทั้งหมดมัน13 ไร่
แล้วพี่ใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่
4 ลูก 5 ลูกนะ ผสมกัน
นะคะ ผสมกันเนาะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหสูงมากๆเลยเราก็ได้เห็นกับตาเลยว่าสูงจริงๆสูงแบบว่าสูงล้นหัวเราเลยอะนะคะอันนี้พี่ปลูกนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ราวๆ 5-6 เดือนนะ
5-6 เดือนแต่ว่าเป็นความประทับใจไหมเราเห็นอย่างนี้
ดีมากดี
แต่ก่อนที่เราเจอเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมหมายถึงว่าแต่ก่อนที่เราจะใช้สารภาวนายอะ
มันก็
แมลงหรือหนูหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ทีแรกมันก็แรงอ่ะนะถ้า
อ๋อ
ไหนยังจะปวกกินอีกอะไรอีกเมษาไปแล้วฝนดีพอเลยมาแล้วฝนไม่ตกเลยทีเนี้ย มันแค่หัวเข่าเนี่ยใส่ปุ๋ยเอาไว้แห้งตายยุบเรื่อยแต่ฉีดไอ้พวกนี้เข้าไปก็ดีช่วยได้
ช่วย
ช่วยปุ๋ยทางใบเนี่ยดี ต้นมันกระตุ้นให้มันไม่ตายไม่อะไร
อ๋อมันทนเนาะ
ทน
ทนไม่ว่าจะแล้งแค่ไหนเนาะหรือไม่ว่าจะฝนก็ตามมันทนทุกสภาพนะคะ
ทน
พี่ถุงเงินใช้สูตรไหนที่ฉีดเนี่ย
สูตรแรกสูตรหนึ่ง
ใช้ยังไงบ้างบอกสูตรเราหน่อยค่ะ
ก็ ช้อนหนึ่งต่อน้ำ16 ลิตรอ่ะช้อนน้อยๆนะช้อนกาแฟ
อ๋อ
ช้อนกาแฟ
มันคุ้มไหมพี่คุ้มค่าไหม
คุ้ม
แล้วมันต้นทุนมันถูกกว่าเดิมเยอะไหม
ถูกกว่า
ชอบไหม
ชอบ ปีหน้าต้องเอาไว้ต่อ
<laughs> ย่าปีหน้าต่อเนาะ
ปีหน้าต้องต่อ
นะคะ อยากให้พี่ฝากหน่อยถึงกับเกษตรกรไร่มันสำปะหลังหน่อยหรือว่าพูดถึงอาจารย์หนุ่มหน่อย
ขอบคุณครับที่มีมาคำแนะนำมาให้ผมครับขอบคุณมากครับ
แล้วพี่ถุงเงินอยากจะบอกกับเกษตรกรไร่มันสำปะหลังยังไงบ้าง
ใช้อย่างนี้มันก็เจริญเติบโตได้ไวดี มันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะไม่ต้องใช้คนมากฉีดพ่นพอรู้ว่าร้อนเราก็ เลิก
เดี๋ยวก็อยากให้ทุกท่านเนาะลองเปิดใจนะคะแล้วก็ลองตัดสินใจดูค่ะนะคะว่าการใช้สารภาวนายเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าคือ 1 คุ้มค่าแน่นอนเห็นจากสายตาทุกท่านด้านหลังแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าราคาเนี่ยนะคะของเราต่ำกว่าปุ๋ยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัดสินใจแล้วก็ลองเลือกใช้กับพืชผลของท่านดูค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ถุงเงินมากเลยนะคะที่เราให้มาเยี่ยมไร่มันสำปะหลังค่ะ
ครับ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  ครับ ครับ
นะคะไปก่อนละค่ะ